สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เกต ต้อม แบงค์ อดนอนประท้วง ห้า วัน นักวิจัยหวั่น เกิดอาการทางจิต เสี่ยงมีความคิดฆ่าตัวตาย สืบเนื่องจากกรณีที่นายโสพล สุรฤทธิ์ธำรง หรือเกต นักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำ ผู้ถูกเพิกถอนประกันตัวในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทำการฝืนตื่นประท้วงหรืออดนอนประท้วงในเรือนจำ ร่วมกันกับผู้ต้องหาทางการเมืองรายอื่นๆ ได้แก่ นายจตุพลหรือต้อม และนายณัฐพลหรือแบงค์ ผู้ต้องหาในคดีชุมนุมที่ดินแดง เพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวและสนับสนุนสามข้อเรียกร้องของตะวันและแบม โดยดื่มกาแฟวันละหลายแก้ว ขณะที่นายคทาธรหรือตะ เริ่มประท้วงด้วยการอดอาหารตั้งแต่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เช่นเดียวกันนั้น เมื่อ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นายเสกสิทธิ์ แย้มสงวนศักดิ์ นักวิจัยและนักวิชาการอิสระ เปิดเผยถึงสถานการณ์การอดอาหารและน้ำ และอดนอนประท้วงสิทธิการประกันในเรือนจำว่า การฝืนตื่นประท้วงของเกตและเพื่อนผู้ต้องขังในเรือนจำขณะนี้กำลังก้าวเข้าสู่ ช่วงเวลาที่ น่ากังวลขึ้นอย่างมาก เมื่อพวกเขากำลังเดินหน้าผ่านวันที่ห้า จากการศึกษาจำนวนหนึ่งต่อผู้ที่อดนอนอย่างสมบูรณ์ติดต่อกัน มีสถานการณ์หนึ่งที่พบร่วมกันเรียกว่าจุดเปลี่ยนของวันที่ห้า ซึ่ง ผู้ฝืนตื่นจะมีอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวที่รุนแรงขึ้น ความโกรธจะเกิดขึ้นได้ง่าย แม้แต่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกเขานั้นอาจจะเริ่มแยกตัวสันโดษและ การรวมกลุ่มจะลดลงยิ่งไปกว่านั้น ใช้เชิงการรับรู้ ผู้อดอาหารจะเผชิญกับการรับรู้คลาดเคลื่อน และการบิดเบือนของประสาทสัมผัส รวมไปถึงในเชิงพฤติกรรม พวกเขานั้นจะเริ่มเข้าสู่สภาวะพฤติกรรมการถดถอย อาการเหล่านี้ จะยิ่งเลวร้ายโดยเฉพาะผู้ที่ฝืนตื่นที่ใช้สารกระตุ้นการตื่นตัวเช่นคาเฟอีน สิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งก็คือ อาการคล้ายกับโรคทางจิต อาการประสาทหลอน ความหวาดระแวง อาการคล้ายกับโรคอารมณ์แปรปรวน มีรายงานถึงผู้ต้องขังที่ถูกทำให้อดนอนเป็นเวลานาน ร่วมกันกับปัจจัยอย่างการถูกกดดันว่าพวกเขามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ต่ำลง มีความคิดในการทำพฤติกรรมห่ามๆ และ ที่น่ากังวลอย่างยิ่งก็คือ ความคิดในการใช้ความรุนแรง ความคิดในการฆ่าตัวตาย และการพยายามฆ่าตัวตายที่เพิ่มสูงขึ้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจุดเปลี่ยนวันที่ห้า ขณะที่ Facebook ของนายโสพลหรือเกตได้โพสต์ข้อความบันทึกเข้าเยี่ยม โดยเพื่อนเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระบุว่า วันนี้เพื่อนมีรายชื่อญาติ สิบ คนที่เข้าเยี่ยมได้ตั้งแต่แรกจะไปเยี่ยมเก็ต แต่เมื่อไปถึงหน้าเรือนจำราชทัณฑ์บอกว่าไม่มีรายชื่อขึ้นทะเบียน ยังเข้าเยี่ยมไม่ได้ จะดำเนินการให้ภายใน สามสิบ วัน ทำอะไรก็ช้าเหมือนเดิม เก็ตอยู่เรือนจำมาเกิน สามสิบ วันแล้ว ทำไมยังไม่เสร็จ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นแบบนี้ ต้องเข้าเยี่ยมเป็นครั้งที่สองถึงจะเยี่ยมได้ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายเผย หมอกังวล ตะวันและแบม ปฏิเสธ รับสารน้ำ วิตามิน ยังอดอาหารประท้วง รอเพื่อนได้ประกันตัวอีกสี่ สืบเนื่องจากกรณีที่นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบม สองนักกิจกรรม ผู้ต้องหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถูกส่งตัวไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ หลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการอดอาหารและน้ำประท้วงสามข้อเรียกร้อง ตั้งแต่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา โดยยังยืนยันอดอาหารและน้ำ เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาทางการเมืองกลุ่มทะลุแก๊สต่อไป นั้น สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นางสาวกุณธิกา นุจจรัตน์ หรือทนายทราย ทนายความจากสำนักงานกฎหมายบัญชี กฤษดาง นุจจรัตน์ ในฐานะทนายความของนางสาวทานตะวัน และนางสาวอรวรรณได้เผยแพร่คำชี้แจงกรณีนางสาวทานตะวัน และนางสาวอรวรรณประจำวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ มีความว่า ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทนายความได้เข้าเยี่ยมตะวันและแบมที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ทนายความของนางสาวทานตะวัน และนางสาวอรวรรณขอชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดอาการ และรายละเอียดการเข้าพบตะวันและแบมต่อสาธารณชนดังต่อไปนี้ ตะวันมีอาการตื่น รู้ตัวดี อ่อนเพลีย มีเลือดออกตามไรฟัน แบมมีอาการตื่น รู้ตัวดี แสบท้องลดลง ยืนได้ระยะเวลาสั้นๆ ทั้งคู่นะมีความเสี่ยงระดับสูง ต่อการเกิดกลุ่มอาการหลังการได้รับสารอาหาร โดยสามารถได้รับการรักษาอื่นๆ ได้แต่ผู้ป่วยปฏิเสธ ทั้งสองคนยังคงยืนยันอดอาหาร จิบน้ำ รับสารอาหาร และปฏิเสธคำขอของแพทย์ ให้รับวิตามินและเกลือแร่ของแพทย์ ด้วยการกินและปฏิเสธแนวทางการรักษาของแพทย์ ที่ให้ดื่มน้ำข้าวผสมกับเกลือ โดยจากการสอบถามแพทย์พบว่าอาการของตะวันและแบมคงที่สภาพไตทรงตัว และแพทย์ยังคงมีความกังวลในเรื่องของการปฏิเสธรับสารทางการดื่มกิน เนื่องจาก การเดินเส้นมีปัญหาและอาจจะอักเสบได้ และจะทำให้ สุดท้ายนั้นมีปัญหาในการหาเส้นเพื่อทำการรักษาใดๆ ตะวันและแบมกล่าวว่าพวกตนทั้งคู่เห็นว่าสังคมเริ่มตระหนักถึงสิทธิในการประกันตัวและหลักสันนิษฐาน ไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว โดยรัฐธรรมนูญเริ่มแสดงให้เห็นผล กล่าวคือเริ่มมีการปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมือง คือนายสจุดและนายอจุด วงเล็บ สี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และนายทจุด แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสจุด เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายคจุด เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนายสจุด สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมไปถึงการเริ่มมีการให้ปลดอุปกรณ์ติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์หรือกำไล อี เอ็ม จำเลยในคดีการเมือง แล้วจำนวน สามสิบสี่ คน อย่างไรก็ดีในขณะนี้ แม้จะมีความคืบหน้าไปข้างหน้าแล้ว แต่ก็ยังมีเพื่อนผู้ต้องขังอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่ง ยังคงไม่ได้รับการประกันตัว และขณะนี้ทนายความและเครือข่ายภาคประชาสังคม ยังคงอยู่ในระหว่างการประสานงาน และดำเนินการประกันตัว รวมทั้งยังมีเพื่อนอีกจำนวน สี่ คนที่ยังรอฟังผลการสืบเสาะจากการควบคุมการประพฤติ ตะวันและแบมจึงตัดสินใจว่าจะยังคงอดอาหาร จิบน้ำต่อไป และปฏิเสธการรับสิ่งใดๆ โดยการกิน ปฏิเสธแนวทางการรักษาของแพทย์ที่ให้ดื่มน้ำข้าว ผสมกับน้ำเกลือ และรอดูผลคำสั่งประกันเพื่อนๆที่กรมคุมประพฤติทำการสืบเสาะ และผลของการประกันตัวนักโทษทางการเมืองอื่นๆ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไปก่อน สำหรับสถานที่ที่เหมาะสมในการอดอาหารทั้งคู่ขอยังไม่บอก แต่ได้กล่าวว่าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปยังที่แห่งใด ทั้งคู่ยืนยันว่าไม่มีปาฏิหาริย์อยู่บนโลกใบนี้ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่สร้างหนทางขึ้นมาเอง ความคืบหน้าล่าสุด สุชาติโต้วิษณุ องค์ประชุมไม่ครบ ไม่ทำให้ญัตติซักฟอกสิ้นสุด บี้รัฐบาลอย่าหนี สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ระบุถึงการอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ หากองค์ประชุมไม่ครบ หรือสภาล่มตั้งแต่การอภิปรายวันแรก ต้องถือว่าจบการอภิปรายและสิ้นสุดญัตติทันทีว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของนายวิษณุเท่านั้น และไม่ถูกต้อง เพราะตามข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีการระบุว่าการที่องค์ประชุมไม่ครบ ถือเป็นการสิ้นสุดญัตติ เป็นเพียงการทำให้ญัตติดังกล่าวนั้นสะดุดลง ต้องเลิกประชุมเนื่องจากไม่เป็นองค์ประชุมและต้องนำกลับมาพิจารณาต่อไปในการประชุมคราวต่อไป ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์เช่นที่ว่าเป็นประจำอย่างกรณีญัตติที่ยังไม่สิ้นสุดการอภิปรายหรือญัตติที่ต้องลงมติ แล้วเกิดองค์ประชุมไม่ครบก็จะเลิกประชุมทุกครั้ง และประธานจะแจ้งให้ทราบว่าให้ส่วนที่เหลือนำมาพิจารณาต่อเพื่ออภิปรายหรือลงมติในกรณีครั้งถัดไป นายสุชาติยังกล่าวอีกว่ากรณีของการอภิปรายในญัตติมาตราหนึ่งห้าสอง ที่ไม่มีการลงมตินั้น ต้องปฏิบัติตามข้อ เจ็ดสิบสาม ในข้อบังคับการประชุมสภาที่ระบุการอภิปรายเป็นอันยุติเมื่อหนึ่งไม่มีผู้ใดอภิปราย สอง ที่ประชุมลงมติให้ปิดอภิปรายและ สาม ที่ประชุมลงมติให้ยกเรื่องอื่นเข้ามาปรึกษาและข้อ เจ็ดสิบสี่ กรณีประธานพิจารณาเห็นว่าได้อภิปรายกันพอสมควรแล้วจะขอให้ที่ประชุมวินิจฉัยว่าจะปิดอภิปรายหรือไม่ก็ได้ อีกทั้งตามข้อตกลงของวิปสองฝ่ายที่เห็นพ้องให้ประชุมสองวัน พรรคร่วมฝ่ายค้านมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคณะรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาลมีเวลา แปด ชั่วโมงจึงควรดำเนินการประชุมตามข้อบังคับสภาและข้อตกลงของวิปสองฝ่ายจนใช้เวลาครบรวมถึงการใช้สิทธิอภิปรายสรุปของผู้เสนอญัตติตามข้อบังคับที่ เจ็ดสิบห้า การอภิปรายตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ถือเป็นกระบวนการตรวจสอบหนึ่งของฝ่ายนิติบัญญัติและเป็นครั้งสุดท้ายของสภาชุดนี้ ฝ่ายบริหารจะได้มีโอกาสชี้แจงทำความเข้าใจกับสสรวมถึงประชาชนที่ติดตามฝ่ายรัฐบาลจึงควรร่วมรักษาองค์ประชุมเพื่อให้การประชุมไปได้อย่างราบรื่น ผมห่วงว่าหากฝ่ายรัฐบาลหวังปฏิบัติตามความเห็นของนายวิษณุอาจถูกมองว่ารัฐบาลหนีการตรวจสอบหรือไม่ นายสุชาติกล่าว